ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรน่ะจะมาสปอยล์ตอนจบของซีรีส์เรื่องหนึ่งให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นเองนั่นก็คือเรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผม โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีการดัดแปลงมาจากหนังสือนิยาย Not Me เด็กถอยรักจริง ซึ่งมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันด้วยกันนะคะเวอร์ชันแรกเนี่ยตีพิมพ์ในปี 2559 เวอร์ชันที่ 2 ตีพิมพ์ในปี 2564 ก็จะมีการปรับปรุงเนื้อหาแล้วก็เพิ่มตอนพิเศษเข้ามานั่นเองโดยวันนี้นะคะเรน่ะจะมาพูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้จักกันได้ยังไง แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจรวมทั้งตอนจบด้วยนั่นเอง เรื่องราวที่เรนจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะคะมีการอ้างอิงมาจากหนังสือนิยาย Not Me เด็กถอยรักจริงตีพิมพ์ในปี 2564 ก็คือเล่มนี้นั่นเอง เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของไว้นักศึกษาธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก หน้าตาเขาเนี่ยก็ระดับกลางๆ ไม่ได้ถึงขั้นไร้เสน่ห์แต่ติดที่สูงแค่ 175 เซนติเมตรก็เลยจะดูเตี้ยไปหน่อย ไว้เนี่ยจะมีพี่ชายฝาแฝดคนหนึ่งที่ห่างกันแค่ 3 นาที ชื่อว่าแบ็คเมื่อ 15 ปีก่อนตอนพวกเขายังเด็กพ่อกับแม่ของพวกเขาเนี่ยหย่ากัน ไว้ถูกพ่อรับไปเลี้ยง ส่วนแบ็คก็ไปอยู่กับแม่ พวกเขาใช้ชีวิตแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พ่อของไว้เป็นคนมีฐานะ ไว้ก็เลยได้เรียนโรงเรียนดีๆ มหาลัยดีๆ มีคุณภาพชีวิตอย่างดีมาตลอด ผิดกับแบ็คที่แม่ตัดสินใจไปใช้ชีวิตในสลัมเหมือนเดิม แบบก่อนที่จะแต่งงาน ตอนนี้แบ็คได้เรียนที่มหาลัยรัฐบาลแห่งหนึ่งที่เถื่อนโคตรๆมีแต่ต่อยตีไม่ค่อยได้เรียนกันจริงๆหรอก วันหนึ่งแบ็คโดนทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส จากมหาลัยที่เป็นคู่อริกันทั้งๆที่ต้องไปนอนเจ็บที่โรงพยาบาล แต่แบ็คก็ไม่ยอมปิดปากว่าทำไมถึงโดนรุมทำร้าย ไว้สืบไปสืบมาจนมารู้ว่าพี่ชายของตัวเองโดนเพื่อนหักหลัง พูดง่ายๆก็คือโดนหลอกให้ไปโดนรุมกระทืบ แต่แบ็คก็ไม่ยอมบอกว่าเพื่อนคนนั้นเป็นใคร เพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกไว้จึงต้องไปสืบเอง ไว้ปลอมตัวเป็นแบ็คโดยการปรับลุคเปลี่ยนสีผม เจาะหู รวมทั้งเอาเสื้อผ้าของแบ็คมาใส่ วันแรกของการเป็นแบ็คไว้ก็ยืนงงอยู่หน้าคณะมหาลัยที่แบ็คเรียนอยู่ ไว้ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน ว่าเพื่อนแต่ละคนของแบ็คมีนิสัยเป็นยังไง ปกตินัดกันตรงไหน คบกันแบบไหน สนิทกันยังไง คุยเรื่องอะไรกันบ้าง รู้แค่ว่าแบ็คมีเพื่อนสนิทอยู่ 3 คน คือชอน แกม และหยก ในขณะที่เขายืนงงอยู่หน้าคณะอยู่ๆหยกก็เดินมาทักตามมาด้วยแกมและชอนแรกๆทุกคนก็ดูแปลกใจทำไมวันนี้แบ็คดูน่ารักขึ้นขาวขึ้นตัวเล็กลงแต่ความสงสัยต่างๆก็ถูกกลืนกินด้วยความหิวและต้องพากันรีบขึ้นไปเรียน วันแรกผ่านไปทุกคนก็ทำตัวปกติและคิดว่าไว้ก็คือแบ็คจริงๆจะมีแต่ชอนที่ดูเหมือนจะสงสัยและจับผิดเป็นพิเศษแต่สุดท้ายก็เลิกสงสัยชอนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนิ่งขรึมอ่านใจยากแต่ชอนก็สนิทกับแบ็คมากที่สุดชอนกับแบ็คเป็น roommate กันนอนห้องเดียวกันเตียงเดียวกันและตัวติดกันตลอดนั่นหมายความว่าแบ็คในร่างไว้ก็ต้องทำแบบนั้นด้วยแกมเป็นคนร่าเริงเป็นกันเองและ friendly ส่วนหยกเป็นคนเลือดร้อนอารมณ์ร้ายและชอบใช้กำลังหลังจากที่ไว้เป็นแบ็คไปสักพักเขาก็คิดว่า3คนนี้ไม่น่าจะมีใครหักหลังแบ็คได้เลยจากนั้นไว้ก็เป็นแบ็คไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครระแคะระคายอะไรในระหว่างนั้นมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในกลุ่มของพวกเขาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงที่พวกเขาชอบผู้หญิงคนเดียวกันมีการชกต่อยกันสุดท้ายก็กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมปัญหาอีกอย่างก็น่าจะตกอยู่ที่ไว้อยู่ๆเนี่ยชอนก็มาอ่อยเขาหยอดเขาหลังๆถึงเนื้อถึงตัวมากขึ้นหนักสุดก็คือถึงขั้นจูบเลยแหละ ตอนนั้นไว้ก็แอบสงสัยว่าชอนรู้แต่แกล้งไม่รู้หรือเปล่าเพราะชอนเป็นคนฉลาดความไม่เนียนที่ปล่อยโป๊ะออกมาบ่อยๆไว้ไม่น่าจะหลอกชอนได้แต่สุดท้ายชอนก็ไม่ปล่อยให้ไว้สงสัยนานเขาก็สารภาพว่าเขารู้มาตั้งแต่แรกนั่นแหละว่าเป็นไว้จริงๆแล้วชอนชอบไว้ตั้งแต่เด็กแล้วแต่ด้วยความเข้าใจผิดในตอนนั้นบวกกับความทรงจำในวัยเด็กของไว้ที่หายไปทำให้ชอนได้แต่มองอยู่ห่างๆและตามติดชีวิตของไว้อย่างกับ stalker พอวันหนึ่งคนที่เขาชอบมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขารู้อยู่เต็มอกว่าไม่ใช่แบ็คแต่ก็อยากใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าเลยเนียนๆไปแถมยังใช้โอกาสนี้ทั้งรุกทั้งจีบและทั้งหยอดสารพัดจนสุดท้ายไว้ก็หวั่นไหวและรักกันและได้เสียกันในที่สุดแต่แล้วเรื่องราวมันก็ไม่ได้ลงเอยง่ายขนาดนั้นหลังจากที่พวกเขารักกันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแบ็ครู้เรื่องไว้ปลอมตัวเป็นแบ็คเลยหนีออกจากโรงพยาบาลและตามหาน้องชายแต่สุดท้ายก็มาเจอแกมแกมชอบแบ็คมาตั้งนานแล้วแต่เก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆเอาไว้จนวันหนึ่งรู้สึกน้อยใจที่แบ็คให้ความสำคัญกับชอนเป็นอันดับหนึ่งทั้งๆที่เขาดีกับแบ็คมาตลอด วันนั้นแกมก็ดื่มไปมากบวกกับความเมาความน้อยใจเสียใจและความรักที่มีต่อแบ็คมากแกมก็เลยขอแบ็คมีอะไรด้วยซึ่งแบ็คก็ตอบตกลงแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวแกมยอมรับข้อตกลงนั้นและพวกเขาก็ได้กัน พอเสร็จกิจกรรมแบ็คก็เผลอหลับไป และพอได้สติก็ออกตามหาไว้ต่อ ส่วนแกมพอตื่นขึ้นมาก็มาเจอไว้ ซึ่งเขาคิดว่าไว้ก็คือแบ็คและเมื่อคืนก็ได้เสียกัน แกมไม่พอใจที่เห็นคนที่เขาชอบอยู่ใกล้ชอน บวกกับความอยากแสดงความเป็นเจ้าของ เลยให้แบ็คเลือกระหว่างตัวเองกับชอน สุดท้ายคนที่เขาคิดว่าเป็นแบ็คก็เลือกชอนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชอนกับแกมถึงจุดแตกหัก เรื่องราวมันก็มาคุสักพักใหญ่ๆเลยแหละ จนผลสุดท้ายก็มารู้ความจริงว่า คนที่อยู่กับพวกเขามา2 เดือน ไม่ใช่แบ็คแต่เป็นไว้ คนที่ชอนรักก็คือไว้ ส่วนแบ็คหายไปตั้งแต่2 เดือน และเพิ่งกลับมาวันแรก ในวันที่มีอะไรกับแกมในคืนนั้น จริงๆแล้วสาเหตุที่แบ็คเข้าโรงพยาบาล ไม่มีเพื่อนคนไหนหักหลังเขาหรอก แต่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นนิดหน่อย คนที่เขาจ้างมาทำลายชอนจำคนผิด ผลสุดท้ายเลยเป็นเขาซะเองที่ถูกลุมทำร้าย แบ็คเกลียดชอน พวกเขาเป็นคนที่รักไว้มาก รักและหลงเกินกว่าที่พี่น้องทั่วไปเขาเป็นกัน อาจเพราะครอบครัวของพวกเขาแตกหักกันตั้งแต่เด็ก แบ็คกับไว้เลยถูกบังคับให้ต้องแยกจากกัน ตอนนั้นแบ็ครู้สึกว่าชอนจะมาแทนที่เขาก็เลยเกลียด บวกกับตอนเด็กเขาเข้าใจว่าชอนแกล้งไว้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุและสูญเสียความจำในวัยเด็กไป จากทั้งสองเหตุการณ์ก็เลยทำให้เขาเกลียดชอนเข้าไปใหญ่ เขารู้ว่าชอนสนใจไว้และติดตามชีวิตของไว้อยู่ตลอด ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเกลียดชอนยังไง เขาจำเป็นต้องรู้จักและสนิทกับชอนเพื่อไม่อยากให้ชอนมายุ่งกับไว้ สุดท้ายแล้วก็มารู้ความจริงว่า จริงๆแล้วคนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุวันนั้น ไม่ใช่ชอนแต่เป็นหยก ตอนเด็กๆหยกชอบแกล้งไว้ วันนั้นเขาเผลอผลักไว้จนสะดุดฟุตบาทและเกิดอุบัติเหตุขึ้น ด้วยความตกใจหยกก็เลยวิ่งหนีไป ชอนเห็นเหตุการณ์เลยเข้าไปช่วย แต่แบ็คเห็นภาพตอนที่ไว้เกิดอุบัติเหตุแล้วชอนอยู่ตรงนั้น เขาเลยปักใจเชื่อว่าคนที่ทำร้ายน้องของเขาก็คือชอน สุดท้ายแล้วเรื่องราวต่างๆ ก็จบลงด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว ทุกอย่างลงตัวหมด ชอนเป็นแฟนกับไว้ แบ็คคู่กับแกม ส่วนหยกก็ return รักกับแฟนเก่าอย่างแดน จบบริบูรณ์ เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าเนื้อหาต่างๆน่าสนใจมากนะครับ เพราะเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เลยแหละ มีความซับซ้อนแล้วก็มีความโรแมนติกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง น่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆ ถ้าเกิดเลยนะทราบความคืบหน้ายังไงของซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่า on air เมื่อไหร่เนี่ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ทราบกันนั่นเอง ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ Not Me เขาไม่ใช่ผมนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย